สวัสดีครับ ศรีสะเกษสร้างบ้านครับพี่น้องครับ มาจากบ้านครับพี่น้อง ไม่ไกลจากนี่เท่าไหร่ครับ มาบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ก่อนไปทำงานที่อื่นก็แวบนิดนึงครับ นี่ครับ วัดหนองคูครับพี่น้อง วัดหนองคูครับ นู่นรถขาวๆนะครับพี่น้อง รถขาวๆนั่นคือ น่าจะเป็นรถของแม่บ้านนะครับ ก็เห็นโครงสร้างครับ คือบ้านน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง เมื่อวานนี้ก็มีงานที่รีวิวไปแล้วครับผม วันนี้จะมาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับผม มาดูกันนะครับ เมื่อวานที่คอนกรีตไปครับ ช่างเพิ่นปิดไว้ครับ เพราะว่ายามมื้อคืนย้านฝนครับ ก็ค่ำๆก็ฝนก็มาจริงๆครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า อยู่คอนกรีตสิเป็นจังใดครับ โอ้ ลูกทีมผมปิดไว้อย่างดีครับ ปิดไว้อย่างดีครับ นี่ครับ ฝนทำอะไรเราไม่ได้ ช่างมันปิดไว้อย่างดีครับ <coughs> นี่ขึ้นได้ครับนี่ ที่ปิดไว้ไม่ใช่อะไรเลยครับ ปิดไว้ย้านฝน ฝนมาครับ เดี๋ยวมันคงมาแกะออกมื้อสองมื้อนี่แหละครับผม ครับ กลัวฝนมาล้างหน้าปูนหมดครับ นี่บันไดกลางครับ ก็เดี๋ยวช่างเพิ่นแกะ เพิ่นมาเบิ่งให้อีกเทื่อหนึ่งครับ บันไดหลังก็นี่ครับ รอดพ้นครับ ฝนทำอะไรเราไม่ได้ครับ โครงสร้างอื่นก็ประมาณนี้ครับ ในวันนี้ครับ เอาทีมงานรถตู้บ่อยู่ครับพี่น้อง อยู่แต่แม่บ้านครับ ได้ข่าวว่าแม่บ้านจะเปิดช่องใหม่เลยครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์แม่บ้านก่อนว่าจะเป็นช่องอีหยังครับพี่น้อง มาลุ้นกันครับ ว่าจะเปิดช่องใหม่คือกันครับ ลาวจะเป็นยูทูบเบอร์มือหนึ่งคือกันครับพี่น้อง คอยติดตามครับ แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นก็อยากเป็นยูทูบเบอร์คือกัน
คนดังเยอะแยะคิดดู
บรรยากาศบ้านน้องอุ๋งอิ๋งก็ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมในวันนี้ครับ ที่คอนกรีตไปแล้ว แล้วก็เมื่อวานที่เป็นระบบกันปลวกครับพี่น้อง ด้านหลังครับ เดี๋ยวผมจะเดินลงบันไดหลังครับพี่น้อง ครับ ลงไปด้านหลังมาแล้วครับ กันปลวกที่บอกครับ มันก็มี ครับ เป็นระบบท่อนะครับพี่น้อง ระบบท่อแบบนี้ครับ อ้าว เจ้าโดมาอีกแล้ว ดู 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 โอ้ย เราไปอ้อน อ้อนอุ๋งอิ๋งเลยเด้อ เดี๋ยวมานู่นไปอ้อนกัน พุ้นนะ เป็นระบบท่อครับพี่น้อง คืออันนี้มันคล้ายๆ กับไอ้สเปรย์น้ำครับ เราก็สามารถอัดได้ครับ ตอนต่อไปก็สามารถอัดได้ทุกปีครับ แม้ว่าโซนที่นี้เขาจะปิดไว้ครับ แต่ว่าหัวคล้ายๆ หัวสปริงเกิลแบบนี้ครับ เขาไม่ได้ปิดปั๊บ เราก็สามารถอัดน้ำยานะครับ ผ่านท่อที่ปลายนี้ครับ เรารวมมาไว้ตรงนี้ครับ ระบบนี้ก็จะลิงก์เข้าไปในบ้านทั้งหมดเลยครับ เป็นระบบต่อที่เชื่อมกันหมดเลยครับ เชื่อมกันหมดเลย แล้วก็ เป็นระบบท่ออัดน้ำยากันปลวกครับพี่น้อง อัดเข้ามาได้เลยครับผม ท่านที่สนใจก็โทรหาบริษัท UPS ได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับ ใครสงสัยอะไรก็ถามเลยครับ เพราะว่าบางเรื่องบางอาชีพทุกอย่างผมก็ตอบได้บ่หมดครับ เดี๋ยวต้องไปถามเขาเหมือนกันว่ามันเป็นยังไงบ้าง บางส่วนบางคนมันก็ว่ามันจะเค็มไหม มันบ่ได้เค็มแบบนั้นนะครับผม มันเป็นการทำให้พื้นนี่ครับ ก็ว่าสัตว์ชนิดนั้นไม่สามารถอยู่อาศัยได้ครับ เขาก็จะหนีครับ เขามาอยู่ในนี้แล้วครับ บางคนมันก็ถามว่ากบเป็นอันตรายไหม มันไม่เกี่ยวครับ เพราะว่าอะไร บ้านกับกบกับตรงที่กบอยู่นะครับ มันไกลกันนะครับ มันจะมีไอ้บ้านน้องอุ๋งอิ๋งคั่นอยู่ครับ บ้านหลังเก่าเพิ่นนะครับ แล้วก็ถึงเป็นกบครับ ไกลกันมากครับ อันนี้ไม่ต้องห่วงเนาะ ประมาณนี้ครับ ดอกท่อนี้ครับ กับบันไดพวกนี้ครับ เรามาดูหลังบ้านครับพี่น้อง หลังบ้าน ข้าวเขียวๆ แล้วก็นี่ครับ สองสิงห์ก็กินอาหารครับ พุ้น กินอาหารอย่างอร่อยอร่อยเลยครับ สงสัยอากาศเย็นๆ ครับ เพิ่นก็ผ่อนคลายครับ เหมือนกับตัวนั้นก็ นี่ ทองพูนแล้วก็กินอาหารเพิ่น มันเงียบเหงานิดนึงครับ ไม่มีช่างเข้ามาในนี้ครับ ขึ้นมาชมบรรยากาศ ณ จุดชมวิวครับพี่น้อง นกกามาเริ่มจับจองครับ สงสัยอยากอยู่ เห็นว่าน่าอยู่ครับ ลมเย็นๆ ครับวันนี้ น่ามาเปิดคอนเสิร์ตครับ ขายบัตร <laughs> ขายบัตรออนไลน์ จบโครงสร้างหลักๆ บันไดก็เหลือแค่จุดลงไปครัวครับ แล้วก็ทำครัวครับตอนนี้ เดี๋ยวค่อยๆ ทำไปเนาะ นี่ครับ วิววันนี้ 360 องศา อย่างสวยอย่างงามครับพี่น้อง ที่นี่คือสถานที่สร้างบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง นี่ครับ แฟนคลับแฟนเพลงเพิ่นก็เข้ามาแล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจสร้างนะครับผม เข้ามาแล้วก็คอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้ครับ ผิดถูกไม่ว่ากันครับ เพราะว่ามันเป็นภาษาคอมพิวเตอร์นะครับ บางทีเขียนอาจจะมีการสื่อสารผิดตกบกพร่องครับ เอาแฟนคลับแฟนเพลงคนอื่นก็ค่อยๆ ทำความเข้าใจครับ เพราะว่ามันพิมพ์หน่อยๆ ครับ มันสื่อสารกันลำบากครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับผม นี่ครับ แม่บ้านเพิ่น น้องไปแล้วเพิ่นเก็บเสื้อผ้ามาแพร่มาซัก แม่บ้านได้ยินข่าวว่าจะเปิดช่องใหม่ใช่ไหม
ยังไม่เปิด ยังไม่เปิดค่ะ
อ๋อ เร็วๆ นี้เนาะ เพิ่นก็อยากเป็นยูทูบเบอร์คือกันครับ นี่ครับ เพิ่นไอ้น้องบ่อยู่เพิ่นก็เก็บของมาซักนะครับเนาะ รอน้องกลับมา นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ได้ยินข่าวว่าเพิ่นจะเปิดช่องครับ ก็เลยมาถามเพิ่นเบิ่งครับผม ท่าทางจะเร็วๆ นี้ครับ คลิปนี้ศรีสะเกษสายบ้านครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม